รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพเอ่ยพบกันทุกวันอังคารเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบโดยประมาณทางททบห้าเอ่ยกับเข้ม
ซึ่ง อืม
มณฑลและก็น้องมุกเอ่ย
เตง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 
สวัสดีครับคุณผู้ชม อ้าว
เปลี่ยนกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เอาคืนไป
อ่า
และตอนนี้น้องมุกพาพี่เข้มมาอยู่ที่ไหนเอ่ยทำไมมีแต่ดอกไม้สวยงามขนาดนี้เหลืองอลามเขียวขจี
ค่ะ อืม
แดงสดชมพูปีขนาดนี้
อะไรแดงสดชมพูปี
ก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย
โอเค โอเคค่ะต่อเห็นดอกไม้เยอะๆอย่างนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไหนไม่ได้เลยนอกจาก
เออ ที่ดอยสุเทพนั่นเองโอ้โหขึ้นเหนือกันมาเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านค้าสวัสดิการของวัดสมานรัตนารามค่ะซึ่งไว้ขายดอกไม้ประดิษฐ์สวยๆแบบนี้
โอ้ยไม่ถึงเหรอ แหม และพิเศษสุดๆเลยน้องมุกนะฮะลอยกระทงที่วัดสมานรัตนารามเราจะเจอกับใครนะ
ค่ะ แขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เออ นี่ขึ้นเพลงมาขนาดนี้นะคะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากหญิงลีค่ะ
ใคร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  หญิงลีสีจำพ
เย
ร้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ค่ะ เย้เย้ นี่โอ้โอ้โอ้แม่
เฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้ที่ไม่น่าเราน่าจะเป็นมุกเรามากกว่านะ
เอาเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เออเนี่ย พบกันแน่กับหญิงลีศรีจุมพลในวันลอยกระทงที่วัดสมานรัตนารามเดือนหน้าเราต้องบอกแต่เนิ่นๆเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้จองตั๋วไว้ล่วงหน้าอ่า
ค่ะ ใช่ เลยเตรียมตัวเลยค่ะวางแผนให้เรียบร้อยนะคะมากันที่วัดสมานรัตนารามค่ะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจในรายการกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงหลั่นลา
วัดจุฬามณีเมืองพิษณุโลก มีปรางค์ศิลาแลงขนาดเล็กเป็นประธาน รูปแบบปรางค์เป็นศิลปะอยุธยาที่มีความเกี่ยวข้องกับปราสาทในศิลปะขอม โดยผ่านมาทางรูปแบบปรางค์ในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา ที่มีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ เช่นปรางพระศรีมหาธาตุลพบุรีเป็นต้น แผนผังของวัดมีวิหารตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของปรางประธาน และอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกอันเป็นแกนหลักตามแบบแผนของวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังได้พบเสมาหินชนวนที่มีรูปแบบอยู่ในกลุ่มสมัยต้นอยุธยา ดังนั้นรูปแบบสถาปัตยกรรมและแผนผังของวัดจุฬามณีเมืองพิษณุโลกจึงเป็นศิลปะอยุธยาที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันสอดคล้องกับหลักฐานที่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษร
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
แล้วทำไมจะต้องรีบมาหาดอกไม้อะไรกันตอนนี้น้องมุกยังลอยกระทงอีกตั้งเดือนหนึ่ง
โอ้ พี่โอ้ยพี่เข้มก็หนูจะทำเข้าประกวดมันก็ต้องรีบๆใช่ไหมคะนี่ไง
เอาเหรอแล้วก็จะเลือกมันแล้วมันต้องใช้ดอกอะไรบ้างล่ะ
ใช่เมื่อปีที่แล้วหนูแข่งกับเพื่อนเพื่อนมันโอ้โหสูสีนิดเดียวเองอะหนูแบบเพื่อนมันได้ที่หนึ่งอะหนูก็แบบเออได้ที่สองอะ
จริงเหรอ เหรอ แล้วแล้วหนูได้ที่อะไร
เพื่อนได้ที่หนึ่งหนูได้ที่สิบเอ็ด แล้วก็เพื่อนเลขหนึ่งตัวหนูเลขสองตัวไง
<laughs> เดี๋ยวกันนะ แล้วกัน บอกสูสีเพื่อนได้ที่หนึ่งนี่ได้ที่สิบเอ็ด
ก็มันสู นั่นแหละ นี่ไงปีนี้ไงคะที่หนึ่งแน่นอนนี
อ๋อ อ๋อจ้ะใกล้เคียงกันมากจ้ะแหมก็เลยต้องมาเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะตั้งเดือนหนึ่งนะทำกระทงนะโอ้โหอะ
่ ค่ะ ใช่ใช่
แล้วเขาต้องใช้ดอกอะไรบ้างล่ะพี่ก็ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเอ้า <laughs> ไม่ใช่สิหนูต้องรู้เออ
เหรอ หนูไม่รู้เหมือนกันเหรอ
แต่ว่าดอกส่วนมากนะคะเพื่อนแบบเคยสังเกตไหมว่ากระทงเนี่ยส่วนมากที่เขาทำออกมาจะเป็นในรูปของดอกบัวบาน
ครับ อ๋อนี่ไงดอกบัว
ใช่เออแล้วก็จะเอาดอกบัวไปใส่ไว้ในกระทงนี่
พี่มีอีกสองดอกแนะนำ
ค่ะ
มีดอกเบี้ย
อ่า
หนึ่งดอกแล้วนะครับ
ค่ะ อันเดี๋ยวที่สองเก็บไว้ดีกว่าไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs> กำลังจะอ้าปากทีเดียวเชียว
<laughs> อย่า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 ดีกว่าค่ะ
ไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอไม่เอาดอกเบี้ยไม่เอาเหรอ
เอาแค่ดอกเบี้ยก็พอแล้วค่ะ
จริงเหรอสวยนะดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยแพงด้วยนะ
ค่ะ
มีตังค์น้อยๆมีดอกเบี้ยไม่ได้นะหนู
อืม
นี่ไงดอกนี้ไง
อันนี้ดอกอะไรอะคะ
สีสีสีอุ้ยทำไมมันมีสองสีดอกอะไรดอกดาวเรืองไหม
ไม่ใช่นี่มันดอกบานชื่น
อ๋ออ๋อเหรอ
นี่ดอกบานชื่น
แต่แต่ดอกอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาน้องมาเลือกดอกไม้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าดอกนี้ก็ไม่อนมเอเนี่ยนี่ดอกกุหลาบนี่ไงกุหลาบขาว
อุ้ยดอกกุหลาบเขาไว้ให้ในวันวาเลนไทน์พี่เข้ม
ก็เยาว์วัยก็เด็กๆก็มาจากเมืองจีนตั้งแต่แรกครับ ผมมาตั้งแต่อายุสิบขวบนะครับสมัยนั้นก็เมืองจีนก็มากันเยอะหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ใครๆก็อยากจะมาอยู่เมืองไทยเพื่อจะทำมาหากินแล้วก็พบญาติ เพื่อจะให้ อนาคตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่พวกเมืองจีนมันลำบากมากระหว่างสงครามก็แปดเก้าปีกับญี่ปุ่นเราก็เกิดอยู่ในช่วง สงครามพอดีแล้วพ่อแม่ก็ พ่อก็เสียชีวิตแต่ตั้งแต่ผมเด็กๆก็ไม่รู้จักมีแม่ที่เลี้ยงผมมา แล้วก็เรามีญาติอยู่เมืองไทย ก็เลยบอกว่าคุณแม่ <laughs> ขายตาแล้วก็เอาค่าเรือ ไปเมืองไทยเถอะ <laughs> แม่ก็ดีนะเพราะว่ามึงเด็กๆจะไปได้ยังไงแล้วจะไปทำอะไรได้ <laughs> หนังสือก็เพิ่งเรียนนิดเดียวก็เราเห็นว่าข้างบ้านเขาจากเมืองไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบแล้ว เห็นข้างๆเขาก็ส่งเงินมาจากเมืองไทยไง แล้วก็คนนู้นส่งเงินมาคนนี้ส่งเงินแล้วเราไม่เห็นมีใครส่ง <laughs> เราก็จะไปหาเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนมากันเยอะครับ มาถึงสัวเถาอยู่ตั้งสามสิบวันอ่ะตีตั๋วเรือไม่ได้แต่ยังไงแม่บอกว่าอยากขายไปอีกแปลงหนึ่งเถอะ ตั้งใจจะไป แม่ก็ดีนะขายไปอีกแปลงหนึ่งแล้วก็มาอยู่มาอีกสามสี่เดือน ทีนี้มากับอาข้างบ้านเขา มามาหาคุณลุงอะนะ ก็มาก็มาก็คราวนี้มาได้ครับเพราะเราเนี่ยมาคนเดียวพ่อแม่ก็อยู่เมืองจีนเออ ญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกวิชาคุณไม่มีวิชาภาษาก็ไม่รู้จัก แล้วไปอยู่กรุงเทพมันก็สนุกสนานแต่วันหลังก็ลำบากไม่มีอนาคตไม่มีวิชาติดตัว แล้วจะหากินได้ยังไงแม่อยู่เมืองจีนเนี่ยรออยู่เออพูดถึงแม่ที่โอ้ยเศร้าเลย <laughs> แล้วก็จริงอะชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นคิดถึงตอนเด็กๆชีวิตเป็นมาได้ยังไง อันนี้เท่าแก่ก็บอกเออ เองพอเป็นแล้วนะให้ให้ไปที่นู่นหาได้เงินเดือนพันหนึ่งเลยทีนี้ตอนนี้มามาอยู่นครศรีธรรมราชจังหวัดใหญ่ด้วยมีไฟฟ้ามีอะไรเรียบร้อยมันมันเจริญอะอยู่ตัวอำเภอเมืองอะครับ ก็อยู่ที่นั่นก็ดีก็ก็มันอยู่ทีเดียวก็ตั้ง สิบปีอะอยู่ตั้งสิบกว่าปีก็เป็นเป็นเป็นหลงจู้น้อยๆอะขายของสั่งของขายยาจีนรู้จักจัดยาให้เขาบ้าง นะตอนนั้นมันมันก็เก่งตอนนี้มันก็ ยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบกว่าแล้วได้แต่งงานกับคุณจิตาพรไม่ว่างผม อยากจะให้ลูกดีเราต้องใกล้ชิดกับลูกและใส่ใจต่อลูกมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญเป็นความหวังของพ่อแม่เราทุกคนที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงชมคอนเสิร์ตหญิงลีวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ณ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อ้าวพี่เข้มพี่เข้มไปไหนพี่เข้มมาได้แล้วหนูได้กระทงแล้วค่ะ
ไหนละกระทงจะทำอะไรเร็วขนาดนั้นล่ะ
นี่ไง นี่กระทงแบบนี้เลยเอารูปแบบนี้แต่เอาใหญ่กว่านี้สักสิบเท่านี่ไง
ไหนมันกระทงนี้มันตุ๊กตาล้อเลื่อนเนี่ยก็
ใครบอกคะนี่มันกระทงสะเทินน้ำสะเทินบกแบบเนี้ยดุนบุนอะไรแบบนี้ประมาณนี้เลยนี่ไอเดียมันเจิดปะ
กระทงที่ไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนนะน้องน้องมุกน้องมุกอายุกี่ขวบจ๊ะ
คะ อ้าวอุ้ยเป็นเด็กแบบว่าเขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะนี่ไง
อ๋อ จ้าเอาเรียนแล้วใช่ไหมเรียนแล้ว
ใช่เรียนแล้ว
ปิดเทอมแล้วด้วย
อ่าค่ะ
อ๋อออกกระทงมันหน้าตาแบบนี้อ๋อไอ้ที่พี่เข้าใจมาตลอดคือกระทงจะต้องเป็นกลมๆ
อืม อ๋อ
มีอ่าเขาเรียกอะไร
อันนั้นเป็นความเคยชินที่เราเคยเห็นค่ะ
อยู่กับกล้วย ใบตองไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของใหม่ไอเดียใหม่ใช่
กระทง <laughs> เจริญพรญาติโยมขอให้มีความสุขความเจริญจากงั้นเราไปพบกับสิ่งที่ดีๆดีกว่า
สะเทินน้ำสะเทินบก ค่ะ อ้าวไม่โอ้
จ้ะ มันพี่ไม่ต้องช่วยใช่ไหม
ไม่ต้องช่วยค่ะอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวออกแบบเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเอาจ้ะเอา
เหลือเลือกดอกไม้อย่างเดียวค่ะ
เอาเอาตามสบายเลยจ้ะตามสบายเลยจ้ะ
<laughs> ผมพี่เข้มทำไมหน้าตาดูไม่ดีใจกับน้องเลยล่ะ
โอ้ดีใจดีใจ <laughs> มีความสุขมากดูหน้าสิมีความสุขละลื่นมากเนี่ย
น่ารักจังเลย
อ่ะตามสบายจ้ะเอาเลย
สิมหรือโบสถ์ของชาวไทยอีสานนั้นมีรูปลักษณะเป็นเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่โดดเด่นซึ่งนอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันกับพุทธศาสนาแล้วยังเป็นสถานที่บันทึกภาพวิถีชีวิตกลุ่มชนและความเชื่ออยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือหูกแต้มในภาษาท้องถิ่นชาวไทยอีสานนิยมสร้างสิมสองแบบด้วยกันคือสิมบกและสิมน้ำ สิมน้ำนั้นมักสร้างเป็นอาคารไม้อยู่กลางน้ำ โดยกำหนดระยะห่างจากฝั่งชั่ววักน้ำสาดไม่ถึง ทำสะพานทอดสำหรับเดินข้าม เมื่อเริ่มพิธีกรรมจึงค่อยชักสะพานออกเพื่อไม่ให้สิ่งเชื่อมต่อระหว่างฝั่งกับตัวสิม ส่วนสิมบกนั้นสร้างบนบกเป็นอาคารถาวร นิยมสร้างสามลักษณะ คือสิมไม้ที่ใช้ไม้สร้างทั้งหลัง สิมโถงสร้างเป็นอาคารทรงโปร่งขนาดกระทัดรัด มีฝาผนังเฉพาะด้านหลังพระประธานเท่านั้น และลักษณะสุดท้ายคือสิมก่อผนังทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก ก่อผนังทึบด้วยอิฐฉาบปูนทั้งสี่ด้าน ผนังของสิมทุกแบบมักมีภาพจิตรกรรมฝาผนังบ้างวาดทั้งผนังด้านนอกและด้านใน แต่ก็ล้วนสวยงาม เสริมบรรยากาศความศรัทธาของชาวบ้านกับพุทธศาสนา
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์ รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
นี่อีคิวสั่งมาแล้วจ้า น่ารักไหมพี่เข้ม
เออ
ตุ๊กตาไล่ฝน
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกจะมาทำกระทง
ก็เออแพ้เอ้ยไม่เป็นไร อันนี้มันก็ไล่ฝนไง ก็ไล่ให้ฝนไปก่อนไปแฝงไว้หน้าบ้านแล้วก็ซื้อดอกไม้มาทำกระทงนี่
อ๋อ อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อพี่อ๋ออ๋อพี่เข้าใจถูกถูกต้องแล้วใช่ไหม
เออ น่ารัก ค่ะค่ะใช่แล้ว
อ๋อ
นี่ไงกุ้งกิ้ง
เออว่ะ พามาจะทำกระทง อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับสิ่งดีๆก่อนแล้วกันนะครับกับคติธรรมสอนใจที่ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยเลยนะฮะจากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยกุลเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามนะครับไปพบกันดีกว่าครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ปล่อยให้น้องมุกเขา
เอ้าหนูเขาเลือกของอยู่ไง ไปเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเราจะลงตกลงกระทงไม่เอาแล้ว
เอาค่ะแต่อันนี้มา
แล้วพามาเลือกดอกไม้เพื่อ
อันนี้มาไล่ฝนก่อนแล้วค่อยไปทำกระทงไง
ไล่ฝนไล่ฝนไล่ไล่ก็ไปก็ได้วะอ่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย หลายท่านนั้นมักจะสอบถาม หรือมาประพฤติปฏิบัติแล้วไม่มีความเข้าใจก็มาสอบถามเกี่ยวเรื่องของการทำสมาธิ ตรงนี้ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดหรือเป็นประสบการณ์ที่อาตมานั้นได้เคยสัมผัสมากับและอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ความรู้จากหลวงพ่อพุทธฐานิโยซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาที่เคารพนับถือท่านยิ่ง ซึ่งเรื่องของการทำสมาธิเนี่ยหลายท่านนั้นไปยึดติดที่รูปแบบก็ทำให้การทำสมาธิของเรานั้นเนี่ย ล่าช้าหรือไม่ถูกจริตกับตัวของเราเองฉะนั้นการทำสมาธิถ้าเราอยากให้ถูกจริตของตัวเองเราต้องค้นพบตัวของเราเองให้เจอก่อนว่าบางคนนั้นนั่งเป็นสมาธิได้ง่ายบางคนเดินเป็นสมาธิได้ง่ายบางคนชอบชมนกชมไม้ดูนะทานน้ำไหลก็เป็นสมาธิฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ยก็ค้นพบตัวเองให้เจอก่อนอย่าไปยึดติดที่รูปแบบบางคน ไปฝึกแบบยุบหนอพองหนอบางคนแบบพุทโธบางคนแบบสัมมาอรหังก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วพื้นฐานของการทำสมาธิก็คือการมีสติ ถ้าเราเองนั้นสามารถที่จะดึงสติมาอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันได้ อันนั้นก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปภาวนาอะไรก็คือ ถ้าหากว่าเราเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่ง รู้เขียนหนังสือก็รู้ว่าเขียนหนังสือฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกสมาธิให้มีสติอยู่ในตัวอยู่แล้วเวลาเรานั่งสมาธิสมาธิก็เป็นสมาธิได้ง่ายแต่ถ้าหากว่าเรานั่งสมาธิแล้วเกิดจิตใจฟุ้งซ่าน วิธีเดียวที่จะ ควบคุม หรือมีกุศโลบายในการที่จะแก้ไขได้ก็คือว่าเราก็จงกำหนดรู้ว่าขณะนี้เนี่ยใจนั้นเกิดความวุ่นวายในจิตแต่เราอย่าไปดูว่ามันวุ่นวายเรื่องอะไร อย่าไปดูว่ามันวุ่นวายเรื่องการงานที่ไหน คือเรารู้ว่าจิตใจนั้นกำลังวุ่นวาย ก็กำหนดไว้ว่ารู้อย่างนั้นฉะนั้นสภาพรู้เนี่ยจะเป็นการควบคุม ได้เมื่อจิตนั้นคิดไปถึงที่สุดแล้วเหมือนกับม้าที่กำลังพยศหรือกำลังวิ่งด้วยความรวดเร็วเนี่ยถ้าเราไปลังไปดึง ก็จะทำให้เราตกจากหลังม้าได้แต่ถ้าเราเองนั้นประคับประคองไปเมื่อม้านั้นวิ่งสุดกำลัง สุดท้ายเนี่ยก็จะอ่อนกำลังเราก็จะง่ายต่อการควบคุมลักษณะเดียวกันถ้าใจกำลังเตลิดคิดไปมากเราก็จงรู้ว่าใจนั้นกำลังเตลิดคิดไปมากคือตามรู้อย่างนั้นเมื่อตามรู้อย่างนี้เนี่ยเมื่อสมาธิเกิดขึ้นคอยกำกับอยู่ตลอดเวลานั้นเนี่ยใจที่เตลิดนั้นก็จะหยุดลงได้โดยไม่ยาก ฉะนั้นเมื่อเราอาศัยการฝึกเหมือนกับการล้างม้าพยศเนี่ยหรือการคลองม้าพยศไว้เนี่ยการฝึกสมาธินั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่เหนื่อยถ้าเรานั้น ฝึกสมาธิไปขณะเดียวกันก็มีความแย้งในจิตว่าอยากจะดึงให้สมาธิมาอยู่ทั้งๆที่จิตนั้นกำลังคิดถึงความวุ่นวายอยากจะเตลิดไปแต่ใจนั้นพยายามจะดึงก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเข้าไปใหญ่แล้วก็เกิดความเหนื่อยในการฝึกสมาธิด้วยฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะลองไปประพฤติปฏิบัติดูอันนี้ตามความที่อาตมานั้นเคยปฏิบัติมาแล้วก็ถ่ายทอดให้โยมนั้นได้ฟังก็ลองคิดพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติดูการฟังธรรมะต่างๆนั้นท่านทั้งหลายจงอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ยิ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธเพราะเรื่องของการฟังธรรมนั้นเนี่ยถ้าเราฟังแล้วเราปฏิเสธเสียเลยเนี่ยเอ่อเราก็ไม่รู้อะไรแต่ถ้าเราเชื่อซะเลยเราก็ไม่รู้ ตั้งแต่ต้นเหตุเหมือนกันฉะนั้นจงฟังแล้วก็จงอย่าเพิ่งเชื่อและอย่าปฏิเสธก็จงฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติก่อนฉะนั้นในจุดตรงนี้ก็ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เจริญในที่นี้อาตมาก็ขอให้โยมนั้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วย ทางโลกนั้นก็ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณสารสมบัติส่วนในทางธรรมนั้นก็ขอให้เจริญด้วยศีลสมาธิและปัญญาให้ล่วงรู้ในสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายในเบื้องหน้าในอนาคตการเบื้องหน้าอันใกล้นี้ทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง
ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ชมคอนเสิร์ตหญิงลี วันที่ หก พฤศจิกายนนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา
เข้าสู่ฤดูของหน้าหนาวกันแล้
นี
ว ห่ ลายพื้นที่
ค่ะ
ในประเทศไทยเริ่มหนาวแล้วน้องมุกนะ โดยเฉพาะทาง
ภาคเหนือของไทยเรานะคะ
ถูกต้องภาคเหนือภาคอีสานนะฮะหรือว่าภาคใต้บางส่วนก็เริ่มหนาวกันแล้วนะครับ แต่ว่าในกรุงเทพปริมณฑลอาจจะยังมีฝนแพรมๆมีแดดปล่อยๆ อะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆปรับตัวไปแล้วกันนะ
อ่ะ ค่ะ <laughs> แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ สถานที่จัดรายการสวยๆค่ะ ของทางร้านสวัสดิการวัดสมานรัตนารามค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับใครอยากได้ดอกไม้สวยๆแบบนี้แถมได้บุญด้วยต้องมากันที่ไหนเอ่ย
มากันเลยนะคะที่วัดสมานรัตนารามค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งเนื่องในวันเนื่องในวันเลยเหรอ
ค่ะ <laughs> อ่า
วันลอยกระทง ที่จะถึงในเดือนหน้านี้นะต้องรีบบอกกันแต่เนิ่นเลยเพราะว่าเราจะได้พบกับศิลปินสาวฮอตแห่งปีหญิงลีศรีจุมพ
ว้า เย้
รนะเดือนหน้าเดือนหน้ารีบรีบพบกับ
ค่ะ